ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
หลังจากเมื่อนั้นน่ะ
ได้มา เป็นตัว อ้าว บาทนี้พาพี่น้อง FC ตามต่อโค้งสุดท้ายยายน้อย มื้อนั้นเราก็ให้ตัวเลขไปแล้วละ
แมน
บาทนี้ก็เลยสิมา
ให้ตรงเป๊ะเลย
ให้ตรงเป๊ะเลยบ่
ให้ตรงเป๊ะเลย
หมายคือวางสันเนาะมัน
เฮ้
เออ
ให้ตรงเป๊ะเลยว่าซั่น
ตรงเป๊ะแล้วบ่
แมน
อ้าวบาทนี้มื้อนี้ก็เลยจะมา ให้ยายน้อยฟันธงให้
ฟันธงหมาย
สิลงทุนแล้วดิบาทนี่
เดี๋ยว
ถามฝันเราก่อน
เออหมายความว่า
ฟันธงหมายความว่าหยัง
แบบที่ เอาลงให้เป๊ะๆเลย
โอ้ให้ลงให้เป๊ะๆเลย
แมน
บาทนี้หลังจากมื้อนั้นมาแล้ว ยายน้อยฝันบ่
ฝันแบบ ฝันจังไดมานอนน้ำยายยายก็ว่า ลุกขึ้นนั่งยายเจ้าก็ลุกขึ้นนั่ง ยายนอนบ่หลับว่าซั่นข้อยก็ลุกขึ้นนั่งน้ำเด้าเด้มื้อนี้บัดนี้ข้อยเลย
เอาเว้าไปเลย
ก็เลยฝันต่องวด เมื่อนั้นเห็นอัน มีเห็น ผู้ชายย่างมาหาข่อย กับผู้หญิงคนหนึ่ง ย่างไม่แค่นั้นน่ะ
อันนี้ต้องงวดมันบ่ครับ
เออผู้หญิงกับผู้ชายย่างมาหาข่อยข่อยเลยว่าพวกเจ้าสิไปหยัง บ้านนี้ ข่อยเลยเว้าให้ฟัง เจ้าสิพาข่อยไปหยังข่อยเลยวาจั่งสิ เพิ่นว่าสิพาไปเที่ยว ไปเที่ยวข่อยเลยว่าข่อยบ่ไปดอก ข่อยสิขึ้นบ้านไปส่งข่อยบ้านข่อยเลยกลับมา เนี่ยเรียกตัวน่ะ เนี่ยเรียกบุญน่ะ
เลขบนโอ้ย
เรียกบุญเรียกลางอ่ะ ข่อยเลยกลับมา ข่อยเลยบ่ไปน้ำเพิ่น มื้อนั้นล่ะสุดท้ายเลย เนี่ยข่อยมานอนน้ำยายนี่ ยายกันนี้จากข่อยหมู่บ้านนี่
เน้นๆเลยมันบ่
แม่นแล้วนี้จากข่อยไปเลย หนีจากข่อยไปเลยหนีเมียบ้านไปเลย ข่อยเฮ็ดให้กินให้กินกินกินเขาแล้วเอา โอ้ยกูบ่อยากหนีจากมึงดอกน้อยนะกู มึงเฮ็ดให้กินให้กินแซ่บย่างแซ่บกัน มึงเจ้าเฮ็ดให้กินให้เรากิน นั่นแหละ สุดท้ายนั่นน่ะ
ฟันธงแล้วแม่นบ่
แมนสุดท้ายแล้ว
ฟันธงตัวใดล่ะยายน้อย
บอกต่อไปว่าได้แล้ว
โอ้มันแม่นแล้ว
แมนบอกต่อไปเพิ่นมาให้แล้ว
เพิ่นหมายถึงไผเนาะครับ
ของ เจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่
เพิ่นเจ้าที่
แมน เจ้าที่เพิ่น
เพิ่นเจ้าที่อย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวคันข่อยขอเบิ่งจะค่อย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแม่นบ่
โอ้ สรุปแล้วเนาะแม่น้อยมื้อนี้วันที่27แล้ว
แม่น28 29 30วันที่1
30
เออ30
30เลขออก
เลขออก30
แม่น
จะลืม
หืม
11ไว้เถอะ
โอ้จะลืม11
อย่าลืม11บ่
เออ
มา
11นะ
แต่ว่าเราก็
จะลืมนะ
ยังห่วง11ติ
อืม
อย่าลืม11ไว้นั่นว่าซั่น
อืม
11เลขล่างหรือเลขบน
เอา
ล่างบ่
เอาบนเอาบน
บนบ่
เออเอาบนไว้ก่อน
อืม
บ่แน่นะนั่นละ
11บนพี่น้องเขียนไว้นำเด้อพี่น้อง FC ที่เบิ่งอยู่ก็ได้ครับ
เออ 11บน
อย่าหลายตัวเลยเด้อ FC เพิ่นบ่มี
เอาแค่นี้ล่ะเฮาก็บ่บอกหลายตัวเราเฮาก็คิดนำเพิ่นคือกันแต่ว่าบ่คิด
เอาตัวที่ผู้เพิ่นบอกมาเด้อยายน้อย
แม่น เออ
ที่เพิ่นบอกเจ้าว่าตัวนี้ละมันออกกันเด้อ
เอาที่แล้วแต่พอเกตเจ็ดซื้อหน่อยซื้อหลายเฮาว่าได้บังคับไหมแล้วแต่เข้าใจว่านี่
เข้าใจ
เข้าใจอยู่ว่าตัวมันออก
เออนี่แหละ
เจ้าบอกตัวมันออกเด้อเจ้า
เออนี่แหละ
นั่นบัดนี้สิถามอยู่ว่า
ว่า
เมื่อใดที่ฝันได้ตัวนี้มาแม่น้อยได้จักมือแล้วที่เจ้าฝัน
ฝันได้สองคืนแล้วขึ้นตรงว่าน่ะฝันว่าเห็นงูจับงูจับงูแล้วได้พอนกบสองตัวนี่แหละ
อืม
จะได้ตีออกมา
นี่เด้
ครับตีออกมาแล้วเป็น29บ่
เท่านี้แหละ แมน
ฝันว่า
เดี๋ยวเด้อให้นั่งนำแน่เด้อ
จับกบสองตัวมาอุ้มตัวหนึ่งมันใหญ่มันดิ้นเฮากอดไว้
จับกบสองตัวมาอุ้ม
เออกอดย่างไว้เลยกอดย่างแน่นมึงสิดิ้นไปใส่มึงสิดิ้นไปใส่อยู่นะแม่ขอระวางที่กอดไว้อีกตัวหนึ่งขอเลยมาหักขามันตัวน้อยหักขาฮะมันเลยห้องปากมันอ้าปากจ้องป้องจ้องป้องข่อย
กบนั่นน่ะ
ข่อยเลย อืมกบตัวน้อยนะ
ครับ
ข่อยก็เลยบ่หักมันข่อยเลยตุนมันข่อยเลยว่างพอนี้ข่อยมากอดไว้สองตัวกอดย่างแน่นเลย
ตีเป็นเลขไปเดี๋ยวนี้
นี่เด้
แต่ละโซกโซ่เฮ็ดโซ่เอาใส่เอือกเจ้า
นี่เด้ตีไว้แล้วนี่
เอาใส่เอือกแบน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 อย่ามือบัง
จับจัง
เออนั่นละนั่นละนี่ตีแล้วมันบ่ครับนี่
แมนตีให้เราแล้วนะคะ
ปีแล้วมันบ่น่ะ
แม่น
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะยายน้อยเนาะ
จ้าจ้า
โค้งสุดท้ายยายน้อย ซัมบาเราเพิ่มเติม018
เท่านั้น
บ่มีโค้งอีกดินี่เนาะ
บ่
เพราะว่า92กับ11ก็ยังเป็นตัวเก่าแต่มื้อนั้นเฮามาอยู่
คักแล้วมันบ่นี่
แม่น
ย้ำโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อนี่ครับ
โอ้ยบ่ได้ตัวไป
บ่ได้ตัวเลย
เออตัว
มันอัน
ตัวบ่ได้
ขออนุญาตถามได้ว่าคือกันบ่กับงวด093
093บ่
ครับมันคือกันบ่อนเพิ่นมาบอกคือกันบ่อนนะ
ลักษณะเดียวกันบ่
มันนั่น
มั่นใจบ่นะครับ
ผิดแค่แต้มสองแต้ม
ครับบ่
แม่นบ่
ก็หมายว่ามั่นใจคักปานใดนะครับงวดนี้
โอ้ตัวนี้แหละ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเด้อค่ะคุณผู้
ตัวที่ให้ไปนี่แหละ
มั่นใจคักมันบ่
ชมเดี๋ยว
แม่น
ครับ
มั่นใจคักมันบ่
อืม
โอ้
018นี่บ่
แม่น
มั่นใจคักแล้ว
ต้องถูกต้อง
สุดๆแล้วไป
แม่นอีหลี
อี
บ่ได้ตัวไป
บ่ได้ตัวไผ
พี่น้องบ่ได้ตัวไผว่าซั่น
นะครับ
ตัวบ่ได้ตัวเฮ็ดตัวมันไปหยัง
ครับ
เนาะ
ครับ
มันอยู่กี่เด้
เห็นจังซี่บอกจังซี่มันบ่ครับ
แม่น
พี่น้อง FC ก็เขียนไว้เด้อครับ
บอกเพิ่นไว้
คนเพิ่นคอมเมนต์ย่อยๆมันเอาคักๆเด้อครับยายว่าซั่น คุณคำอายบอกว่าอย่าตัวผมเด้อผมสิเอาคักๆเด้อส่งท้ายปีเก่านี่สิให้รวยๆเลยว่าซั่น
เดี๋ยวที่ให้โชคจะมาทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ให้ว่า
ตัวไป
ฟันคักฟันแน่ล่ะติ
แม่น
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเด้
นี่แหละ
ครับตอนนี้มี FC เขามาอยู่เพิ่นคอมเมนต์มาว่างวดนี้จัดว่าซั่น
เออ
อันนี้คือตัวเลขโค้งสุดท้าย
ใช่ใช่โอเคแล้ว ได้แล้ว
จับไว้ตรงๆนี่ได้
พวกเจ้าได้พวกเจ้าได้แล้วเนี่ยพวกเจ้า
มืออย่าบังมืออย่าบัง เออ นั่นละ นั่นละ
พี่น้องใครแคปได้
จบ
แคปหน้าจอเด้อครับเด้อแคปหน้าจอนะครับ
จ้า
แคปได้แคปเลยครับน้อยๆแข็งๆเน้นๆครับ อันนี้
โอเคได้ได้
สรุปโค้งสุดท้ายครับ
แมน
เอาชุดนี้เลยครับบ่ต้องเอาชุดอื่น
แมนแมน ชุดนี้ละ
ย่ายน้อยเน้นคักแล้ว92เป็นล่างบ่ย่ายน้อย
ล่างเอาล่างเลยทำเอาบุญนะ
บนก็มีล่างก็มี
เออแล้วแต่ตีตัดเอา
ครับ
แล้วแต่สิตัดเอาบาดนี้รวมทั้งหมดตัวเลขเล่าบ่นี่
แม่น
แต่ว่าก็
เดี๋ยว
หืม
ตัววงกลมไว้นะแท้เลย
ตัววงกลมในไว้
นี่นี่นี่
ไหนตัวไหนวงกลมไว้แท้น่ะ
อันนี้เจ้าจับ เจ้าจับ
เอา
กันนี่เด้
018น่ะ
เออ
โอ้ย
018
กลับพร้อมเด้อ
ฮะ
กลับนำ
กลับนำ
แต่ว่าตัวนี้มันบ่แม่นดอก ต้องตัวนี้ถูก ตัวนี้กลับเอา
โอ้ ตัว318นี่บ่แม่น
ตัวนี้แม่นแม่นแท้นี่
คือวางสั่น
081บ่ตัวแม่น
เออ
ตัว081ค่อยแม่นว่าซั่น
กลับตัวนี้กลับเอาเด้อตัวนี้เด้อ
29
เออ
เอาเมื่อนั้นมาครั้งแรกเจ้าบอกเลขหกตัว เอาชุดนี้ไปพี่น้องเบิ่งเต็มเต็มรูปบ่านี่ ตัวนี้เอาลงไว้
นี่บ่
เออเบิ่งเจ้ามักบ่เลขหกตัวมื้อนั้น
เอาเลขหกตัวก็มีเด้อพี่น้อง จับนิ่ง
ๆจับนิ่งๆไว้ตรงๆเด้อยายน้อยบัดนี้
ๆนี่ชุดนี่คือชุดเต็มของคุณยายน้อยนะครับ มีทั้งหกตัว มีทั้งสามตัว มีทั้งสองตัวนะครับ วงกลมไว้คือตัวเน้นตัวหนัก
เอาแค่นั้นล่ะ
ครับ นี่ครับ
เจ้าหลาย
ชุดนี้ต่องวด
เออ
ชุดที่คลิปแรกนะครับ บาดนี้
นั่นละ
มื้อนี้มาเอาโค้งสุดท้ายเราก็ร่วมกันแล้วนะครับ ร่วมเลขตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี่หมดนะครับ นี่ นี่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลของยายน้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หามีผู้มักนะครับ
อย่างนิดนึงโอเคโอเคโอเค
แต่ว่าเราฟันโค้งสุดท้ายให้คือตัวนี้บาทนี่ก็อยู่ใน
นั่นละ
นั่นคือเก่า
ตัวเดียว
นี่นี่นี่
นี่แหละ ตัวนี้
018นี่ 92ล่าง
นั่นล่ะถูกแล้ว
ค่ะ ถูกแล้วว่าซั่น
นี่ตัวฟัน อยู่มุมนี้92ล่าง
มุมซ้ายมุมซ้าย
018กับ11
เออ นั่นละ
มุมซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อ
จบบ่ต้อง
บ่ชัดบ่ครับเออบ่ชัดเดี๋ยวสิช่วยเบิ่งที่หลังครับพี่น้องครับ
ครับ
เด้อนี่ตัวเราฟันโค้งสุดท้ายนี่คือตัวเราฟันเด้อนี่ค่ะ อันนั้นคือชุดร่วมของเรา แต่ว่ากับบ่หลายตัวดอกตัวเลขซ้ำกัน
ซุมนั้นจะเอาเถอะ
ซุ่มใด
ซุมมันบอกนั่นจะเอา
นี่บ่นี่บ่อยุ่นานี่บ่
เออ
ใส่เบิ่งดูเจ้าเบิ่งดูซุ่มไหนบ่ให้เอา
ตัวนี้บ่ต้องเอา แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้
ให้เอาสองตัวนี้
เน้น
เอออันนี้กับอันเลขลอตเตอรี่
บ่ต้องเอาบ่
เลขลอตเตอรี่เอา
เอาบ่เอาก็โชว์รถให้พี่น้องเขาเลือกเอา
เอาหมดรถ
แล้วแต่เพิ่นที่เอาเด้อเฮาบ่ได้บังคับเพิ่นใจเพิ่น
ครับ
เพราะว่าแล้วแต่จิตใจเพิ่นน่ะ
โอ้กล้องเขาก็จะเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยมเนาะพี่น้องชัดบ่
เจ้าเจ้าอยู่นิ่งๆเออเพิ่นว่าบ่ชัดว่าซั่นบ่เห็น
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเหลี่ยมบ่พี่น้องเหลี่ยมเนาะจักสิพาเราไปนั่งหมองใดที่
เนาะเห็นอยู่ดอก
เอาตัวเน้น
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่บ่
มันหมอแล้ว
เอาลองยับกล้อง
สรุปแล้วนี่เน้นเน้น018บ่ใช่หน่อย
แมนแมนแมนเอาโลด
018กับ29
เออ 11พ่อจบเจ้าหลาย
อืม
11นี่ขีดเส้นใต้ขีดเดียว
เออ
บ่มักแห้งว่าสันมักแห้งมัน29เนาะ
นี่
เออ
นี่ละคือตัวนี้คือตัวนี้ นี่เราเขียนปีน้อยๆมาให้พร้อมเด้นี่ นี่
นั่นละนั่นละ
018กับ11
เอาแค่นั้น
ตัวเน้นครับตัวเน้น
เออจะเบาหลาย
อย่าลืม29ด้วยครับทั้งๆกัน29
เอาเลขล่างตัว เลขล่างอะมาเด้ เร็ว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 เดี๋ยวได้จ้ะ
นี่เราใจเอา
เฮาว่าได้บังคับใจเพิ่น
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิมักแบบใด
นี่นะรัดขอทั้งนี้นะบัน
อืม
แม่น
โอ้โทษ วางหยิบสิละ
จับขึ้นให้แน่ยะหน่อย
ได้แล้ว
หมุนมากก็ได้ จะจับไปคู่กันก็ได้นะ นั่น
<laughs>